บันเทิงเอเชียยามเช้านะครับ เริ่มกันที่ความนิยมของศิลปิน เคป๊อป นะครับ นั่นก็คือเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา ที วี ซี เอฟ เว็บไซต์ข้อมูลโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ เปิดเผยข้อมูลของศิลปินเกาหลีที่ปรากฏตัวในโฆษณาโทรทัศน์มากที่สุด สิบ อันดับ เก็บสถิติตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพฤษภาคมปีนี้ อันดับที่หนึ่งครับ เป็น <coughs> เก้าสาวของ Girls Generation ที่มีโฆษณามากที่สุดถึง ยี่สิบหก ชิ้น นับรวมที่ถ่ายทั้งวงแล้วก็ถ่ายแยกเดี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าเนี่ยแทบจะทุกประเภท ตั้งแต่ห้างสรรพสินค้า เครื่องใช้ไฟฟ้าไปจนถึงเครื่องดื่ม
시작 해봐. 소녀시대 다이어트.
อันดับที่สองครับ หนุ่มๆวง Big Bang ที่มีโฆษณารวม ยี่สิบสี่ ชิ้น เยอะเหมือนกัน อันดับสาม นักแสดงสาว
적 합 성 품 카제인 나트륨이 든 커피?
คิมแชฮียี่สิบสามชิ้นครับ อันดับที่สี่นะฮะ เป็นนักแสดงหนุ่มคิมซูฮยอนจากเรื่อง Moon That Embraced the Sun รวม ยี่สิบสอง ชิ้นด้วยกัน ส่วนพระเอกหนุ่มวอนบินติดอันดับห้า ถ่ายโฆษณาเพียงคนเดียวเอาไปเลยครับ ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็ตามด้วยสาวยุนอานะครับ
세안 후
หนึ่งในสมาชิก Girls' Generation แซงหน้าเพื่อนร่วมวง
초 피부가 수분을 뺏기는 시 간. 수분을 잡으려 면 맨 먼 저 수 분 씨앗 을 심으
ที่ถ่ายโฆษณายี่สิบชิ้นเช่นกัน อันดับเจ็ด เป็นของนักสเก็ตน้ำแข็งทีมชาติ คิมยูนาถ่ายไป สิบเจ็ด ชิ้น เท่ากับอีซึงกิพิธีกรนักแสดงในอันดับถัดมา และสองอันดับสุดท้ายนะครับ เป็นของหนุ่มกงยูแล้วก็ยูชอนสมาชิกวง เจ วาย เจ ที่ถ่ายโฆษณาไปคนละ สิบหก ชิ้นด้วยกันครับ
ค่ะก็มีหลายคนก็มาโกยรายได้ค่าโฆษณาจากเมืองไทยเหมือนกันนะคะเป็น
<laughs>